สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดงซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตและก็อยู่กับหัวหน้ายอดชายคนเก่า
สวัสดีครับ
รูปหล่อก็เก่าอีก <laughs> มื้อนี้สิเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับบ่อันที่มื้อนี้แห้งๆบ่มีหยังเด้พี่น้องเมื่อย <laughs> โอ้ยบ่พอง่วงงามละเมื่อย ไปเห็นในคอกแห้งงามพี่น้องกำลังกันบ่ย่องเพิ่นอยู่ตอนนี้ <laughs> บ่าวจูนมักอยู่ในคอกตอนนี้ แต่ว่านี่ก็บ่ด้อยกันเนาะครับเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ
บ่ด้อยกว่ากันเนาะ
ครับ
ที่เปิดมื้อนี้นะครับสองสาวสาวแรกท้ายสูงร้อย
ห้าสิบกว่าครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อย
นิดๆเนาะ
ห้าสิบบวกเลยครับห้าสิบห้าสิบ
ถึงห้าสิบห้าบ่
เกือบสูสีครับหัวหน้า
สูสีห้าสิบห้าเนาะครับเนาะร้อยห้าสิบห้าบวกลบพี่น้องแข้งขาใหญ่ครับอุ้ยแบบนี้เป็นลูกกระทบหรือว่าบามัน
สูสีได้ ลูกกระทบอยู่ครับ
ลูกกระทบเนาะครับเนาะ
ครับ
หูเสมอปาก
ก็ดี บ่ถึงปากเหลือนิดๆครับเหลือนิดๆแม่นประมาณเกือบเกือบ
บ่ถึงปากนะครับหูอยู่หูอยู่สั้นดัง โอ้ยอยากให้แดดมาได้พี่น้องสีแดงแดงองค์ตรงเลยครับแม่นี่ข้อสร้างงามนะครับลึงบักพร้าวลึงบักพร้าวงามเนาะ
ครับกำลัง
กำลังมานะครับ
กำลัง
กำลังขึ้น
กำลัง กำลังที่เป็นสัตว์ครับ
กำลังสิเป็นสัตว์
ครับ
อายุจักเดือนแล้วครับเนี่ย
สิบเจ็ดเดือนครับแม่นี่
สิบเจ็ดเดือนกำลังขึ้นนะครับหน้าหวานหวานอ้อยเลยพี่น้องแดดบ่มีซื่อๆนี่
ครับแดดอ่อนอยู่
อ่า ลำ
ฝน
ลำโตเพิ่นยาวเนาะครับเนาะ
ยาวครับยาวแม่นี่
ยาวเลยครับ
ส่งส่งอีเขาน้ำหอมครับส่งเดียวกันเลยแต่ว่าตัวนี้มีเขา
ส่งกับน้องน้ำหอมตัวก่อน
แม่นครับ
เอาน้องน้ำหอมตัวน้องน้ำหอมไปอยู่ไสคุมือนี่
ไปมุกดาหารครับ
ไปเป็นสาวเมืองมุกดาหารแล้ว
แม่นครับ
นอกเพิ่นคืองามเด้สาวนี่
หนอกหนอกไงครับ
นอกไงว่างัวตัวผู้เนาะ
ครับหนอกไงยาว
งัวสิบเจ็ดเดือนพี่น้องอุ้ยอ่าท้องกระชับนะครับนุ่มซีเต้างามนะครับพี่น้อง
ครับ ลึกครับลึกแม่นี่ลึกยาว
เลิก ท้องน้ำเหลือหลายเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ ครับลึก
อ่าเห็นบอกว่าแม่นี่แม่นบ่ที่จะเอาเฮ็ดเล็บให้เพิ่น
ครับนี่ครับนัดนัดหมอวันที่หนึ่งครับ
อ๋อ ครับหมอทั้งหมอตาทางใดล่ะ
เล็บนาเล็บนา หมอหมอแม่ครับนัด
หมอแม็กยโส
ครับ
หมอแม็กคนรอจากยโสวันที่หนึ่งสิงหา
ครับ
คิวเพิ่นยาวๆหมอแม็ก
ครับ <laughs> ยาวเหลือเกินอันนี้รัดคิวกันจักทีใดว่าได้แล้วต้องเช็คกันอีกที่หนึ่งครับ
เออ บ่าวจูนสิไปหาสองเดือนล่ะ <laughs> บ่ได้กันจักเดือ
คิวงานแกเยอะครับ
เออแกฝีมือดี
ครับผม
นะครับฝีมือดีโอ้ยแดดมากพี่น้องแดดมาแดดมาบ่าวจูนดีใจแห้งแดดมาแล้วนะครับโอ้ยสุดยอดนะครับให้ให้ให้เพิ่นยืนขวางแดดได้บ่
ยินเอาทางไหนหัวหน้าเอาทางไหนพี่
หัวหน้ายอด ขวางขวางถนนเลยอ่า
อ่าขวอ่าขวัญขวัญเห็นนี่ดิลูก
อ่า อ้าวอุ้ยมาแล้วพี่น้องแดดมาแล้วนี่บานนี้ปาดออกปาดออกนั่นสีเปลี่ยนเลย <laughs> พวงหางงามเง่าเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่นหางใหญ่เครื่องดำพี่น้องผสมไปแล้วแม่แม่นี่มันบ่ที่ผสมไว้พ่อนี่
ย่างย่างย่างครับคุณแม่แม่พุ่น
ของของของพุ่นอ๋ออันนี้
แม่นอันนี้ยังสาว
แม่สาวโอ้ยบ่าวจูนมาแล้ว
กำลังจะเป็นสัตว์
<laughs> ลงหน้าลงหลังได้เห็นง่วงงามๆนี่
กำลังกำลังจะเป็นสัตว์ครับ
<laughs> กำลังสิเป็นสัตว์
ไล่โคมูจังว่าได้ผูกไว้เยอะบ่ได้ปล่อยเลย
อ๋อครับกำลังสิเป็นสัตว์
ครับกำลังจับจื้อนี่
เปิด เปิดไปเท่าไหร่ครับแม่นี่
แปดสิบครับแม่นี่ครับ
แปดหมื่นบาท
แปดหมื่นบาทถ้วนครับ
ราคาห้อง
ครับผม
อืม
ต่อได้ครับ
ครับต่อรองได้
ครับผม
ได้หลายพร้อม
อ่านะ
อันใดหลายว่าเป็นในบ่าวจูนสิต่อ <laughs> ให้ให้
คุยกันได้คุยกันได้ครับ
ให้เวลาพี่น้องหนึ่งสัปดาห์ถ้วน <laughs> หลังจากที่คลิปออก <laughs> งามนะครับเนาะ
ครับเหมาะเป็นแม่บอกพัฒนาได้ครับแม่นี่มันยาวมันลึก
โอ้ คืองัวงัวท่านนี่เต็มเนาะท่านเนาะเออ
แม่นครับยังยังยังไม่เต็มแต่ว่า
งัวท่านนี่เต็ม
เพิ่งฉีดยาทาพยาบำรุงไปแล้วก็รอเบิ่ง
ครับ
ผลขนกำลัง
ถ้า ถ้าเต็มมากคือเป็นบราห์มันเลือดสูงเนาะ
ครับ
เป็นบราห์มันเลือดสูงได้
พาตัวใส่ตัวได้ก็งามครับตัวนี้
ครับเพราะว่าแข้งขาเพิ่นได้แล้ว
ได้แล้วครับ
นะครับถ้าเพิ่มพออ่าสมมติเนาะถ้าสมมติบอกกันเลยๆเนาะครับเนาะบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเลยพี่น้องถ้าใส่พอซี่ว่ายนี่ก็สิมาเพิ่มเพิ่มกล้ามเนื้อ
ครับ เนื้อหนัง กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อตรงโคนขาเนาะ
ครับถ้าใส่ซูเปอร์เอ็กไทยจะตรงดากจะใหญ่
อ่า ครับ
ถ้าใส่เคเอฟสามหนึ่งแข้งขาใหญ่เจ็ดเถิดมันก็จะเป็นอีกคนละแบบ
เอ่อเพิ่มเพิ่มโครงสร้างอีก
ครับ ครับ
เพิ่นสิใหญ่กว่าเก่า
ครับ
นะครับ ถ้าถ้าใส่พออ่าทศพลก็สิได้ใหญ่คือกัน
แม่นก็คือกัน
อ่าเนื้อหนัง อ่า
ถ้าใส่หกแปดก็ยังสีสูงสีใหญ่ไปหน่ะ หลากหลายครับ
<laughs> หลากหลายแล้วแต่ผู้มัก
แม่นครับชั่วโมงนี้เบิ้งน้ำเชื่อก่อนอันเจ้าได้เบิ้ลแหละ
แล้วแต่ผู้มักนะครับ
<laughs> ต้องเบิ้งเบิ้งน้ำเชื่อเจ้าได้
<laughs> ถ้าพอซี่ไหว้ก็หายากแน่
ครับธรรมดา
<laughs> หายากแน่หายากแน่นะครับ
ตอนช่วงนี้ ฤดูฮิตเพิ่นก็เลยก็เลยสิ
เออ อ่ากำลังฮิต ครับผม
หายาก
แปดหมื่น บาทราคาห้องนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
นี่คือสาวแรกนะครับสาวที่หนึ่งในมือนี้นะครับ
อ้าวขวัญขวัญ นี่ดีลูก
จักสีบรรยายมองในอีกพี่น้องงามนะครับ
ครับผม
<laughs> อ่ามาเบิ่งสาวที่สองนะครับเนาะสาวที่สอง
เอาไว้ก่อนนะลูก
ผูกเพิ่นไว้บ่
ผูกไว้อยู่ครับเดี๋ยว
ผูกไว้นิดนึงนะครับเนาะอ่า
ย่านไปโค้มเอ้ย
อย่างไปคมเอื่อยโอ้
มันสีเวียน
อ่ามาเบิ่งสาวที่สองพี่น้อง สาวที่สองนี่อุ้ยกลมใหญ่นะครับท้ายสูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบห้าบ่
ห้าครับได้ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่า
อ่าลูกว่าขวัญขวัญ
คลิปหูดำออกโบสนะครับแข้งขาดำอ่าเพิ่นตื่นคน
อ่าลูกว่า เตือนเตือนกล่องจักหน่อยครับ
ตื่นกล่องยักหน่อยนะครับเพิ่นย่านได้ขึ้นรถ
ครับมานี่
<laughs>
อ่ะลูกมา อ่ะ
เออตื่นกล่องนิดนึงนะครับ
ขวัญขวัญขวัญนี่ดีลูก
เออ
ง่ายเตือนครับมาใหม่เตือนเตือนเนี่ย
มาใหม่นะครับหลังเปเลดเฟสพี่น้อง
ครับ
ไผเปิดเพลงบ้านนี่
อ่า
โทรศัพท์เขาบ่
ครับประมาณนั้น
<laughs> รับรับก่อนบ่ <laughs> คลิปหูดำออกโบนะท่านเนาะแข้งขาดำแม่นี่บ่ต้องเฮ็ดเล็บเล็บเพิ่นงามแล้วนะครับเนาะ
ครับ เริ่มข้ามแล้วครับครับ
ท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าอ่าเมื่อกี้บอกแล้วนะครับ
ซ้ำ เอ่อแม่นครับซ้ำมัน ซ้ำไอ้น้องน้องเอ่อซ้ำไอ้หมูเหรอครับ
ครับโอ้พ่วงหางงามเนาะท่านเนาะ
ครับครับ
พ่วงหางงามนะครับโค่นหางใหญ่
อืม
ท้ายใหญ่แม่นี่
ครับ
ครับนมซีเต้าแม่นบ่
ครับ แม่นแม่นครับนมซี
นมซีเต้างามนะครับ
ลูกลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้องผสมอ่าผสมพอนี่ไปครับพี่น้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ครับ
มีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ
ครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ตัวท้องเรียบร้อย
ครับอัลตราซาวด์เลยครับเรียบร้อย
อ่าผสมเมื่อปลายเดือน มกราบ่
มิถุนาอ่ามันจะเป็นพฤษภาพฤษภาครับหกพฤษภา
พฤษภาบ่ อ๋อพ่อพานเนาะ
หกพฤษภายี่สิบเก้าพฤษภาครับ
ครับยี่สิบเก้าพฤษภา
อ่า สองเดือนกับประมาณมือสองมือมือสองมือ
ครับเศร้าเรียบร้อย
เศร้าเรียบร้อยครับตัวเท่าเรียบร้อย
ครับมี มีแล้ว
มีแล้ว
อ่าประกันทอง
แม่นครับ
นะครับแต่ว่าบ่ประ
ถ่ายวิดีโอไว้เรียบร้อยครับ
ฮะ
ถ่ายวิดีโอไว้เรียบร้อย
ถ่ายวิดีโอเรียบร้อย มาเบิ่งได้นะครับเนาะ
แมน เบิ่งได้ครับ
อ่าแม่นี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ครับผม
ราคาห้องนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวบ่าวจูนสีเดฟ้าวปิดคลิปได้ลูกค้าสิโทรมา
ครับผม ต่อรองได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวสิบ่ได้บ่ได้เน้นคุยกันนะครับ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอบคุณหัวหน้ายอดชายเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิงง่วงงามๆคู่นี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ครับ
Subscribe จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องขอบคุณแล้วครับสวัสดีคร
ครับฝากติดตามัเบ้าจุดน้ำด้วยครับสวัสดีครับ
บ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับเอารับโทรศัพท์บานนี้
พ่อท่อน